สวัสดีครับพบกันแล้วครับกับตาหว่างเล่าเรื่อง วันนี้ ก็ อากาศดีสดชื่นแจ่มใส บรรยากาศประเทศไทยก็ใช้ได้ ผู้ปลอบบอะไรนะ บอบัง <laughs> ปลอบัง ที่ก็รับเงินมึนก็ได้รับกันแล้ว ปลอบังแล้วก็ ชาวสวนยางก็รู้สึก ดีใจกันแหละขึ้นไปเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้ว ในรอบสิบปี ก็ เอาแล้วแหละ เมื่อวานผมก็เล่า เรื่องสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นขึ้น ที่นครก็วีรกรรมของจ่าดำพอจ่าดำก็ได้ปนป้านเลยแต่ก็ เลยจะไม่สมบูรณ์แบบถ้าไม่เล่าเรื่องครูลำยอง ครูลำยองวิวิสุปการ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในครั้งนั้นนะญี่ปุ่นมันขึ้นพร้อมกันที่ผมว่านะครับกรุงเทพก็ขึ้นที่บางปูประจวบชุมพร สุราษฎร์นคร สงขลาอะไรขึ้นต่างเทพ สงครามโลกครั้งที่สองไอ้ไอ้สมัยญี่ปุ่นมัน เรียกว่ามันเรื่องอำนาจม้อยมันเป็นจักรวรรดิมันโอ้มันเล่เป็นมหาอำนาจทางฝ่ายเอเชียกันนั่น มันเข้าใจว่าปนานเลยเพราะอยู่กันนะอยู่ลาอาณานิคมกันเลย พวกฝรั่งมาเที่ยวลาแถวนี้ เป็นเบื้องขึ้นทางมาฟ้าทางอินเดียทางมาลายูอะไรนี่ อยู่ในฝ่ายตะวันตกพี่ โดย ญี่ปุ่นจับมือกับควาย เยอรมันอิตาลี เพื่อที่จะ ถ้าว่า อังกฤษแพ้ว่าอังกฤษแพ้หมายความว่าเจ้านี้ญี่ปุ่นยึด เป็นตี เป็นอาณานิคมว่าประมาณนั้นแหละ การเพราะว่าญี่ปุ่นมันโอ้ มันมีเส้นยานุภาพพอสมควรไว้นะพอเรากว้างๆแล้วมัน มันตีประเทศจีนมันตีได้ บางส่วนของจีนก็มันได้ไปแล้วเกาหลี ไปตี ไปรบกับรัสเซียต้องควายไซบีเรียแถวนั้นนะโอ้พอมาถึงนั่นนู่ที่มัน เดมันเลย อาวุธไรมันครบ วันญี่ปุ่นขึ้นที่ว่าวันที่ แปด สองที่แปดเซน ที่ว่าขึ้นพรองเม็ดในขณะเดียวกัน วันเดียวกันไหมมันไปตีปืนอาเบอร์กันน่ะไปตีสหรัฐเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งเป็น เป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อญี่ปุ่น บุกเพิร์ลฮาร์เบอร์โดยไม่ตัดรู้ตัว อเมริกาโกรธไม่ใจน้อยเพราะเครื่องบินไม่ทันได้ขึ้นจาก เรือรบเรือรบกระตกตะล่มไม่ได้ทำไรเลย ยับยืนไป <laughs> ยืออาอเมริกาเลย ต้องเข้าสู้สงครามกันอะไรกันเนี่ยแต่จริงมันอยู่แต่ในยุโรปในในเอเชียใช่ไหมเลยไปลามไปถึงสหรัฐจึงกลายเป็นสงครามโลกตัวโลกเลยกันนี่ ถึงกันนี่วีรกรรมของสุราษฎร์เลยครับ ของครูลำยองเลยกันเนี่ย สุราษฎร์เราไม่มีกองทหารว่ามาอยู่กันนะ มีแต่ตำรวจ ยุวชนทหารแต่ก็ฝึกกันไว้ ชาวหมู่มันขึ้นโพรมันนะแต่ว่าพวกควางเข้าแต่ผมลาวแต่ว่าที่นครนู้นมันว่าลุง อยู่คนคนก็ตกที่สุราก็คนตก เอ่อไอ้ลูกก็ขึ้นที่เจ็ด ที่แปดก็ก็ลืมดบกันแล้ว ทีนี้ ญี่ปุ่นมา กว่าใต้คนความมืดมาไม่ใจรู้เรื่อง มันก็ก้าวมาถึงบ้านดอนเลย พวกเรือประมงแถวนั้นก็ส่งข้าวเลยกันไม่ทันเพราะมากลางว่าลุงนี่นะไม่เห็นไปเห็นเลยเรือรบมาเต็มไปแล้ว เรือทองเรือกระเด็นก้าวมา ตลาดบ้านดอนวางอีถึงมันไกลครันเลยจากปากน้ำมา หรือว่ามาจะลุ่งรอย ลุ่งคลองแถวนั้นบ้างก็ไม่แน่เพราะว่าคลองมาก็ เลี้ยวไปเลี้ยวมาตำแหน่งนั้นเลยมาช้าไม่ทันเวลาตามกำหนด ก็มาแปดโมงนะ ก็ขึ้นมาถึงพอดีกันแล้วกันนักเรียนไปไปโรงเรียนกันแล้ว โรงเรียนจังหวัดได้โรงเรียนจังหวัดไม่ใช่อยู่ที่จังหวัดปัจจุบันนั่นโรงเรียนจังหวัดจังหวัดอยู่ที่ วัด ธรรมบูชาหรือวัด เออวัดธรรมบูวัดธรรมบูชาหรือวัดตรงนั้นแหละเจ้าวัดมันมีสองวัดวัดไอ้เดี๋ยว ไอ้นู้นวัดไตรมิตรเออวัดไตรธรรมารามไอ้นู้นวัดธรรมบูชาเออที่ที่แยกธรรมบูชานะ จังหวัดโรงเรียนจังหวัดอยู่ตรงนั้นพอดีเขากำลังเตรียม อ่านจะล่องรัฐจะล่องรัฐธรรมนูญเลย ที่ปีหน้าจะก็จะล่องกันเลยสมัยนั้นเพิ่งได้ ประชาธิปไตยไม่เมื่อจะล่องรัฐก็อยากจะล่องรัฐจะล่องรัฐอะไร ก็ไปเชิญผ่านกันแล้วครูลำยองก็ผ่านนักเรียน เพื่อที่จะไป เชิญผ่านจะล่องรัฐธรรมนูญกัน พอดี ญี่ปุ่นมันมา ถึงลาดบ้านดอนแล้ว มาขึ้นบอกที่ลาดกอบการก็คือบางนี้ก็ตลาดรางเลยตรงนั้นน่ะลาดกอบการที่ประมงนะ อ่า ก็เดินมา ตรงนี้เลยมาที่เขตสลางกลางเกาเขตสร้างรักเมืองปัจจุบันเนี่ยมาที่ตรงนั้นแหละ ซึ่งว่ามาเจรจาก่อนนู่น ญี่ปุ่น ตัวกลางจังหวะเขาอย่างคนเจรจาญี่ปุ่นจารกรรมที่มันมาเป็นปอกาอยู่ที่ราชบันดอนนั่นแหละพวกนู้นก็มันรวยอยู่ มันได้เมียกันมาไม่รู้ มาเจรจาเป็นคนกลางไงมันเล่นภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยได้เล่นกับ มันไม่มีทหารแต่มีแต่ตำรวจ ตำรวจจงพักเลยทหารมา ประชุมกับเจรจากันว่า มันไม่ใช่อยากจะรบแต่ก็ผ่านก็ปล่อยมันผ่านไปได้ แต่ตำรวจไม่ยอมมันไม่ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าเพราะสื่อสารยังไม่ดี นี่เที่นี่แปดโมงเก้าโมงแต่กรุงเทพสร้างเขาจะรบกันนานแล้ว ยังรายงานมังมาแจ้งมาไม่ถึงนี้ ตกลงเพราะว่าตำรวจว่ามันไม่ยอมกัน ไม่ว่าไม่ว่างญี่ปุ่นยิงทันที มันรับคำสั่งว่าไม่ไม่ไม่มีเป็นอื่นไม่มีต่อรองอะไรเลย ยิงหัวหน้าตำรวจคว่ำลงไปตรงนั้นเรียบร้อย กันนี้ก็ต่างคนต่างวิ่งจับปืนกันกันนี้ตำรวจตีล้อมกันเมื่อ ยิงต่อสู้กันเลย ตามทหารโอ้มันจะทหารนะตำรวจที่มีรวบรวมคนกันได้มั้งก็แต่วัน ต่างคนต่างก็วิ่งก็ว่า ปืนที่เบอร์มาจากโรงพักได้มั้งก็จะเข้าไปจำทีกันเลย กันนี้ยิงกันเลย ครูลำยองจึงอยู่ในเหตุการณ์กันเลยกันนี้แกพานักเรียนไป ชื่นพานจะร้องรัฐธรรมนูญกัน ไม่ว่าไม่ว่างแกก็ รับปืนมากัน เด็กนักเรียนอยู่ว่าชนทหารนะช่วงว่าอยู่เขาได้ฝึกมันก็ลูกเสือนะนะฝึกลูกเสือกันเลยก็รับปืนรับเลยกับมันยิงต่อสู้กันกัน ก็ยิงกับต่อสู้กันที ถ้าแกสร้างลักเมืองเขาอยู่ตรงนั้นมันเป็นศาลากลางเขาอะเป็นหน้าศาลากลางตรงนั้นแหละเลยก็ยิงกันตรงนั้นเลย ยิงกันกันนี่มีเด็กนักเรียนคนน้อยมันมันถูกยิง ก้มลงต่อหน้าต่อตาครูลำยองแกก็วิ่งไปถึงกลุ่มลูกศิษย์แต่ก็ไอ้แบกออกมา พอแบกออกมามาได้สัก จิตได้ตา ผมรู้ยิง เป้งเขากลางหน้าปากจังหวะ ความแต่ว่าไม่ตายทันที ก็ก็ปากเขาก็ลากันไปก็แกก็ว่าสู้ต่อไปสู้ต่อไป กูลำยอง วิสุปการนี่แกคุณ คุณภูเก็ตได้มา กระสอบได้ทุนได้ไปเรียนมาจากกรุงเทพและบรรจุเดี๋ยวก็มาย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งว่ามาได้สี่ปีแล้วแกเดี๋ยวก็เป็นที่รักของ ลูกศิษย์มากมายแกก็เสียชีวิต ดังนั้นการการ คำสั่งกติมาจากเชื่อว่าเราก็อยู่นานไม่ใช่ คำสั่งจาก ส่วนกลางว่ามาถึงสุราษฎร์ ยิงตายกันหลายคนหนูไม่ใช่ในต่างชาวบ้านต่างตำรวจยี่สิบกว่าคน ที่นครมันสามสิบว่าหรอก ทหารในนู้นทหารไอ้นี่ไม่ใช่ทหารต่างประชาชนต่างตำรวจ ไม่มีทหารในที่กองทหารยังไม่มีที่ ที่สุราษฎร์ ตกลง ครูลำยองก็ กลายเป็นวีรกรรม ที่ลำลึกของคนสุราษฎร์ธานีเคยกันรู้จักครูลำยองทิศโก ครูลำยอง ที่โรงเรียนจังหวัดก็ทำอนุสาวรีย์ไว้ที่โรงเรียนจังหวัดรวบรวมกันเองจากเจ้าสร้างอนุสาวรีย์นะครูลำยองไว้เป็นวัน ลำลึกวิญญาณนักสู้ของแกเป็นวีรกรรมที่ จะลึกไว้ ก็กลายเป็นวันลำยองของ วันที่ตะด้อยวันที่เป้ตันว่าสว่าวันลำยองแล้วก็ก็เพิ่มได้ยินก้าวตุเปียเพราะว่าต่างคนต่างก็ไปวางวางพวงรีดกัน ที่หน้าอนุสาวรีย์แหละเดี๋ยวจังว่าเป็นที่ เคารพบูชาอัศจรรย์พอสมควรจังว่ามันน่าคุ้นเลยเดือนตันว่า จังว่าถ้าว่าทำพิธี ใจคนสองมาพันเปลือพอถึงเวลาทำพิธีกับคนเรียบให้ไม่ต้องห่วงเพราะว่านักเรียนตีไปต้องนั่งพื้นกัน ทำตะไว้ เจ้าดูดีครูลำยองกันก็เป็นวันลำยองนี่ก็คือวีรกรรมในเมื่อทหารญี่ปุ่นบุกสุราษฎร์ก็กลายเป็น หนึ่งคนทีนู้นก็จาดำทีนี้ก็ครูลำยองกับวันนี้เพิ่มลาวเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นขึ้นกับไว้ พอสังเกตตอนนี้นะครับนะกับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ